สวัสดีค่ะ เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวมาอัปเดตเลื่อยยนต์ยี่ห้อ Newwest แบบรวมแบบครบทุกรุ่นที่บริษัทมีเลยนะคะลูกค้า มาอัปเดตกันอีกทีนึงประจำเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ บริษัทจะมีอยู่ สี่ รุ่นนะคะ แต่ร้านเหมียวจะขายอยู่ สาม รุ่นตามที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวฝากพี่ๆหน่อยนะคะที่ใช้เลื่อยยนต์ยี่ห้อนี้อยู่แล้วเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวฝากรีวิวคอมเมนต์กันเข้ามาให้ดีแบบเต็มที่เลยทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เต็มที่เลยนะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้แบรนด์นี้เหมียวฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าลูกค้าหาเลื่อยที่ร้อนไม่ดับ แล้วใช้งานทนทนนะคะ ฝากแบรนด์นี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก พี่ๆจะดูคลิปท่านอื่นรีวิวท่านอื่นร่วมด้วยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องดูเหมียวคนเดียวนะคะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าซื้อสินค้าของที่ร้านเหมียวมีอะไหล่ตัวแท้นะคะ ตอนนี้จะลงพวกชิ้นหลักๆไว้ให้นะคะ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการชิ้นอื่นๆเพิ่มเติมโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ มาเริ่มกันเลยลูกค้า Newwest ผลิตที่จีน บริษัทจะมีอยู่ สี่ รุ่นคือ หกหกแปดแปด ไอ สี่แปดแปด Plus และ สี่แปดแปด Super นะคะ Plus เป็นรุ่นเก่า Super เป็นรุ่นใหม่ มิวเลือกลงรุ่นเดียวก็คือ Super นะคะ เพราะว่า หนึ่ง จุดที่แตกต่างกันคือระบบการกระแทกของ Super ดีกว่า Plus และรูปทรงภายนอก ดีไซน์ภายนอกนะคะ มันโค้งมนดูเดี๋ยวว่ามันดูละมุนสวยกว่า Plus อะค่ะนะคะ ก็เลยเลือกลงรุ่นนี้รุ่นเดียว ซึ่งทุนอะไรมันก็เท่ากันนะคะ เลยลงแต่ซูเปอร์นะคะ และตัวที่เพิ่งเข้ามาปีนี้เลยน้องใหม่มือจับบน สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ท่านใดที่เน้นเครื่องน้ำหนักเบาๆไปปีนที่สูงนะ เหมาะเลยนะคะ เคลียร์นะ บริษัทมีแค่สี่รุ่นนี้เท่านั้นนะ ถ้านอกเหนือนี้จากถ้านอกเหนือจากนั้นไม่รู้แล้วนะคะ ห้าแปดแปด หกแปดแปด ไม่มีนะคะ มาในเรื่องของราคาเลยแล้วกันนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง หกหกแปดแปด ไอ ที่ร้านเหมียวนะคะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท สี่แปดแปด สามพันห้าร้อย บาท สองห้าหนึ่งหนึ่ง สามพันเจ็ดร้อย บาท ราคาที่เหมียวแจ้งคือรวมส่งแล้วเรียบร้อย ลูกค้าจ่ายปลายทาง ลูกค้าเปิดสินค้าดูได้ ไม่ตรงปกหรือเสียหายตีกลับมาได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันดูแลให้นะคะอ่ะมาในเรื่องของน้ำหนักนะคะ ตัวเครื่องเปล่านะ ของ หกหกแปดแปด ไอ ห้าจุดหนึ่ง โล สี่แปดแปด สี่จุดแปด โลนะคะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง สอง ในคู่มือ สองจุดสาม เต็มเหนียวช่างเอง สองจุดห้า สองโลครึ่งนะคะ หกหกแปดแปด ไอ รับบายาวสูงสุดได้ สามสิบ นิ้ว สี่แปดแปด รับบายาวสูงสุดได้ ยี่สิบสอง นิ้ว สองห้าหนึ่งหนึ่ง รับบายาวสูงสุดได้ สิบหก นิ้ว ลูกค้าท่านใดใช้บายาวก็ระมัดระวังหรือขออนุญาตกันให้ถูกต้องด้วยนะคะ ฝาลานสตาร์ท หกหกแปดแปด ไอ เป็นลานหนัก และมีอะไหล่สำรองเป็นลานเบาไว้ให้เผื่อลูกค้าท่านใดอยากได้นะคะ เป็นลานหนัก สี่แปดแปด ลานดึง เป็นลานเบา สองห้าหนึ่งหนึ่ง ลานดึงเป็นลานหนักค่ะ ตัวนี้ขายดีมาก ฝาลานสตาร์ทนะคะ แอบเป็นข้อเสียของเขานิดนึงนะคะลูกค้า ขนาดลูกสูบ หกหกแปดแปด ไอ สี่สิบห้าจุดสอง มิล นะคะ ของ สี่แปดแปด อยู่ที่ สี่สิบสอง มิล อ่ะ ลูกสูบจะต่างกันนะ ลูกสูบจะไซส์ต่างกันนะคะ และ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้า มิลนะคะ ถามว่าตัวไหนดี ต้องถามลูกค้าก่อนว่าเอาไปใช้งานอะไร เพราะว่าแต่ละตัววัตถุประสงค์การใช้งานต่างกันอยู่แล้วชัดเจนนะคะ ถ้างานหนักๆก็ไปตัวนู้นนะคะ งานหนักๆผ่าทั้งวันนะคะ ผ่าต่อเนื่องนะคะ ไป หกหกแปดแปด ไอ นะคะ ส่วนถ้างานกลางๆไปจนถึงงานหนัก สี่แปดแปด ก็เหลือๆนะคะลูกค้า แล้วก็เอาไปปีนที่สูงหรือแต่งกิ่งแล้วเน้นเครื่องเบาๆก็ สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เท่านี้เลยลูกค้าเลือกตามการใช้งานของตัวเองและงบประมาณของตัวเอง งบประมาณอาจจะไม่เกี่ยว เพราะว่าหลักๆต้องเอาการใช้งานของลูกค้าก่อนเป็นหลักนะคะ พี่ๆที่ตัดไม้เป็นมืออาชีพเนี่ยสามารถมีทั้งสามรุ่นได้เลยนะ ตัวหนึ่งเอาไปผ่า ตัวหนึ่งเอาไปตัดนะคะ ตัวหนึ่งเอาไปปีนต้นไม้นะคะ สามารถมีได้ทั้งสามรุ่นได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเหมียวยังพูดไม่ครบ หรือต้องการข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวให้ดูตัวกันใกล้ๆแต่ละตัวนะคะ ที่ หกหกแปดแปด ไอ ก่อนเลยแล้วกันนะ ตัว แรงที่สุดของที่ร้านนะคะ ตัวนี้ เหมียวพูดขนาดลูกสูบไปแล้วเนาะ อ่าสเตอร์นะคะ เป็นสเตอร์แหวนเบอร์สามทับแปดนะคะ แคร้งเครื่องเป็นอลูมิเนียมผสมแมกนีเซียมลูกค้า ร้อนยากทนร้อนและคลายความร้อนได้เร็วนะคะ ถ้าตัวแท้นะคะลูกค้า คำว่า Newwest นะคะ จะ มีอยู่ตรงแฮนด์ตรงนี้ค่ะนะคะ และ ฝาครอบกรองอากาศคำว่า Newwest ตรงนี้เป็นตัวนูน นะคะ ลานเป็นลานหนักนะ อันนี้เหมียวขอพี่ๆที่ มีทักษะในการใช้เลื่อยนิดนึงนะคะ ในการดึงหรือพี่ๆท่านไหนมั่นใจว่าดึงไหวก็เอาเลยนะคะ จัดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมีลานเบาขายแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเรื่องอะไรกันแป๊บหนึ่ง นะคะ ทำแค่สีเดียวนะคะ สีส้มเทา ช่องเติมน้ำมันก็จะมีอยู่สองช่องเหมียวขอพูดหน่อยนะเผื่อพี่ๆมือใหม่เข้ามานะคะ เชื้อเพลิง นะคะ ดูสัญดูสัญลักษณ์ก็ได้นะคะลูกค้าหล่อโซ่นะคะ อยู่ฝั่งนี้ สวิตช์นะคะ เวลาเปิดงัดขึ้น โชคเวลาเปิดก็คือดึงออกมา ปิดนะคะ ตัวปรับน้ำมันหล่อโซ่นะคะ อยู่ตรงใต้ท้องเครื่องส่วนใหญ่บริษัทจะปรับมาหมุน ปรับหมุนเปิดสุดไว้ให้นะคะ ไปดูตัวถัดมานะคะ เดี๋ยวไปกันที่ของแถมด้วยนะคะ สักครู่นะคะลูกค้า สี่แปดแปด Super นะคะ ตัวนี้เป็นลานหนึ่งเบานะ สตาร์ทง่ายสตาร์ทง่ายดึงง่ายด้วย เหมียวทำความเข้าใจสรีระของเขาตรงนี้นิดนึงนะคะมีลูกค้า เคยมีลูกค้าติงเข้ามานะคะลูกค้ามัน นี่ค่ะว่า มันเอียงนะคะแต่ว่ามันออกมาจากโรงงานมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ใช่ว่าเครื่องมีปัญหาอะไรนะ นะคะเห็นไหมว่ามันว่ามันเบี้ยวนิดนึง นะคะปกตินะคะเป็นแบบนี้ทุกตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าเครื่องมีปัญหาอะไรคำว่า Newwest นะคะตรงฝาครอบกองก็เป็นตัวนูนเช่นเดียวกันนะสำหรับรุ่น สี่แปดแปด นะคะลูกค้า สำหรับตรงแฮนด์นะคะก็มีคำว่า Newwest อยู่ทั่วแฮนด์เลยนะคะตรงนี้หมายถึงตรงนี้นะคะ ช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงและหลอดโซ่ของ Newwest จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะเชื้อเพลิงนะคะหลอดโซ่นะปรับตั้งจูนคาบูตรงนี้นะคะปรับ สำหรับรอบเดินเบาให้มากขึ้นหรือน้อยลงก็ช่องนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติม สำหรับ สี่แปดแปด ลูกค้า ถ้ามาจากบริษัทเขาจะใส่ฝาเบรกมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วถ้าเวลาแพ็คในกล่องนะมันจะเบรกมันจะเบรกไว้อยู่เวลาลูกค้าสตาร์ทเดี๋ยวแนะนำให้ลูกค้าปลดอย่าลืมปลดด้วยนะปลดเบรกปลดมือเบรกไว้ นะไม่งั้นเดี๋ยว เร่งแล้วเดี๋ยวมันไหม้นะคะสวิตช์ปิดเปิดของ สี่แปดแปด ค่ะ อันนี้คือเปิดนะคะ กดลงคือปิด โชค อ่ะฝาเบรกของ สี่แปดแปด นะคะลูกค้ามีคำว่า Newwest ตรงนี้เป็นตัวนูนไว้ด้วยและปรับ ของ Newwest ดีปรับตั้งโซ่ด้านข้างนะคะปรับง่ายนะคะแล้วเสียยากด้วยค่ะเวลาปรับตั้งโซ่ด้านข้างเสียยากกว่าตัวที่มันฝาลานรุ่นที่เขาปรับตั้งโซ่ด้านหน้าตรงนี้นะคะดีชอบส่วนตัวปรับตั้งน้ำมันหล่อโซ่นะคะ อยู่ตรง ด้านในตรงนู้นนะคะเห็นนะคะลูกค้า ปรับไปตัวต่อไปกันนะคะสวยเนาะวัสดุดีวัสดุภายนอกแข็งแรง สวยเงา <laughs> มน สำหรับสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะเหมียวมีเรื่องฝากนิดนึงนะคะเวลาปลดล็อกมือเบรกนะคะ อันนี้เราล็อกเราผลักไปด้านหน้านะคะลูกค้าแล้วปลดล็อกถ้า กำอย่างนี้ มันอาจจะแข็งนิดนึงให้ลูกค้ามาดึงตรงนี้เข้านะคะให้ดึงตรงนี้ช่วยนะคะถ้าดึงตรงนี้เดี๋ยวเกรงว่าเดี๋ยวมันจะหักนะคะลูกค้านะผลักไปนะคะมันอาจจะแข็งนิดนึงถ้าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหักเอาเหอะนะคะชื่อเหมียว กำตรงนี้นะคะดึงเข้ามานะคะมีลูกค้าติงเข้ามานะคะว่ามันแข็งจังเลยดึงไม่เข้านะคะโอเคเดี๋ยวฝากไว้นิดนึง สวิตช์ปิดเปิดของสองห้าหนึ่งหนึ่งลูกค้าเป็นแบบนี้ชอบนะคะ ปิดแล้วเด้งกลับนะปิดแล้วเด้งกลับ เติมน้ำมันใช้งานก็เชื้อเพลิงนะคะหล่อโซ่นะคะเชื้อเพลิงจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร หล่อโซ่จุอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร นิดนึงเนาะเพราะว่าเครื่องมันตัวเล็กนะคะก็จะเติมบ่อยนิดนึงนะคะเวลาใช้งานลูกค้าเติมน้ำมันไปแล้ว กดแยกน้ำมันด้วยนะคะให้น้ำมันเข้ามาอยู่ในถ้วยนี้แล้วก็ดึงสตาร์ทนะคะตัวปรับน้ำมันหล่อโซ่อยู่ด้านบนนะคะเออดีดีอันนี้และปรับตั้งโซ่นะคะอยู่ด้านข้างเนี่ยดีนะคะ Newwest ทำมาดีหมดเลย นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ขายไปเจอข้อเสียคือ ฝาลานสตาร์ทไปเร็ว จานไฟไปเร็วนะคะส่วนเครื่องโอเค ลูกค้า อาจมีเครื่องท่านหนึ่ง เอ่อใช้ไปแล้วแรงตกนะคะแรงตกอ่ะอันนี้ก็คือรีวิวตามจริงที่เหมียวเจอที่ลูกค้าเหมียวเจอมานะคะฝาลานสตาร์ท เจอหลายท่านเลย <laughs> ท่านหนึ่งเจอหลายซื้อหลายหลายหลายอันแล้วก็มีนะคะลูกค้า ฟังไม่ทันไม่เข้าใจนะคะก็โทรมาได้เลยนะคะลูกค้ายินดีให้บริการค่ะไปดูเรื่องของแถมที่ได้ไปนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาตัวของ หกหกแปดแปด ไอ ก่อนนะคะลูกค้า สองทีหนึ่งลิตรหนึ่งขวดนะคะที่ตวงน้ำมันนะคะบาร์ของยี่ห้อโอริกอนหัวเฟืองนะคะโซ่โอริกอนเช่นเดียวกันค่ะ คู่มือเอ่อเครื่องมือนะคะตามนี้เลยลูกค้าเดี๋ยวฝากมือใหม่นิดนึงนะคะว่า ตรงนี้ใส่ตรงไหนนะคะเอาใส่ตรงนี้ลูกค้า เอาใส่ตรงนี้นะคะลูกค้าเหมียวไม่มั่นใจว่าใส่ท่าไหนนะลูกค้าเหมียวฝากคอมเมนต์ด้วยตรงนี้เรื่องนี้นะคะพี่ๆที่ใช้งานอยู่นะคะ นะสำหรับมือใหม่นะว่าฟันปลานะคะใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้เราใส่ก่อนที่จะใส่บาโซ่นะลูกค้าถ้าใส่บาโซ่ไปแล้วจะ ก็จะต้องถอดบาโซ่ออกมาแล้วค่อยมาใส่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะน็อตก็มีไปให้นะคะสองตัวนะคะ มือเบรกของ Newwest นะคะคำว่า Newwest เป็นตัวนูนนะเป็นตัวหนังสือตัวนูนขึ้นมาและปรับตั้งโซ่ด้านข้างนะคะของ Newwest ใส่โซ่ทางไหนสำหรับพี่ๆมือใหม่สัญลักษณ์ดูสัญลักษณ์โซ่ตรงนี้ก็ได้นะคะและเบรกและปลดล็อกเบรกนะคะดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเบรกคือผลักไปด้านหน้าปลดล็อกเบรกคือดันมาข้างหลัง รับรองแรงเครื่องนะคะ คู่มือ ละเอียดดีลูกค้า อ่านได้อ่านได้นะคะ มาดูของแถมกัน ต่อที่สี่แปดแปดนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกันกับหกหกแปดแปดนะคะสองทีหนึ่งลิตรหนึ่งขวดนะคะบาโซแบรนด์โอริกอนนะคะที่ตวงน้ำมันเดี๋ยวจะขีดไปให้ด้วยเอ่อเดี๋ยวจะขีดไปให้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปคิดเลยเยอะนะคะใส่ตามขีดที่เหมียว ขีดไปให้ช่องนี้เติมเชื้อเพลิงก็คือเชื้อเพลิงจะใช้เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะคะส่วนช่องเล็กเติมสองที ที่แถมไปให้เสร็จแล้วเขย่าเข้าหากันนะคะก็จะได้อัตราส่วนที่ ตามทฤษฎีนะคะ คู่มือใบรับรองแรงเครื่องนะคะ อยู่ในนี้พับไว้อยู่นะคะ ถุง เครื่องมือนะคะ ถุงมือและแว่นตาล็อตนี้ยังมีไปให้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็น ประเกณฑ์สำรองลูกค้า ท่อไอเสียนะคะ มีไปให้มากันที่ของแถมของ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ลูกค้าอาโอริกอนหัวเฟืองนะคะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ที่ตวงน้ำมันใบรับรองแรงเครื่องนะคะ คู่มือเครื่องมือล็อตนี้ยังมีกระเป๋าให้อยู่นะนะคะ กระเป๋ายังมีให้อยู่นะ โซ่โอริกอนนะคะอ่าเดี๋ยวฝากเรื่องโซ่นิดนึง โซ่ของ Newwest นะคะ แต่ละรุ่น จะไม่เท่ากันนะคะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ใช้ ยี่สิบเอ็ด ฟันนะคะ สี่แปดแปด นะคะ ใช้ ยี่สิบสอง ฟัน ส่วน หกหกแปดแปด จะใช้ ยี่สิบสาม ฟัน ถ้าลูกค้าจะซื้อแบบขนาดเดียวกับกันกับที่ติดตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าแจ้งเดี๋ยวด้วยว่ากี่ฟันนะคะ เอาไปใส่ เครื่องรุ่นไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไป กันที่อะไหล่กันแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า มาเริ่มกันที่ฝาลานสตาร์ทนะคะ ฝาลานสตาร์ทของรุ่น หกหกแปดแปด ไอ เหมียวมีทั้งลานหนักและลานเบาจำหน่าย ราคาเดียวกันนะคะ ถ้าซื้อแยกนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมกับเครื่องเลย สามร้อย บาทนะคะ อันนี้ลานเบา ดึงง่ายขึ้นนะคะ ลานเบา อันนี้เป็นลานหนัก นะคะ มี มีนะคะ เผื่อท่านใดหาอยู่ก็ นะเข้ามาดูที่ร้านได้นะ สั่งที่ร้านได้ สี่แปดแปด นะคะ ฝาลาน สี่แปดแปด มีนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และฝาลาน สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท มีนะคะ อ่ะ โซ่นะคะ โซ่จะซื้อเพิ่มซื้อแยกอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลย ยี่สิบเอ็ด ฟัน ยี่สิบสอง ฟัน ยี่สิบสาม ฟันนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ เอ่อ บาร์นะคะ ส่วนตัวบาร์ของ สองห้าหนึ่งหนึ่ง และ สี่แปดแปด จะใช้ตัวเดียวกันนะคะ คือตัวนี้ ส่วน หกหกแปดแปด ไอ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้แบบเดียวกันกับที่ติดตัวเครื่องเลยนะคะ และเหมียวจะไม่ได้ขายบาร์ยาวนะคะ ลูกค้าต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ส่วนตะไบนะคะ เหมียวจะลงไว้สองไซส์คือ สี่จุดแปด และ ห้าจุดห้า สี่จุดแปด ห้าจุดห้า ลูกค้า ถ้าซื้อแยกเหมียวขออนุญาตขายยกกล่องกล่องละ หกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ กล่องหนึ่งมี สิบสอง อัน สิบสอง แท่ง ส่วนถ้าลูกค้าซื้อ พร้อมกับเครื่องลูกค้าจะรับกี่อันก็ได้ หนึ่งอัน สองอัน สามอันนะคะ อันละ หกสิบ บาท ลูกค้านะคะ มาถึงคอย คอยไฟ หกหกแปดแปด ไอ มีนะคะ สี่แปดแปด มี สองห้าหนึ่งหนึ่ง มี เดี๋ยวเหมียวลงราคาไว้ให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะคะ คอยไฟ หกหกแปดแปด สี่แปดแปด สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ คาบู หกแปดแปด กำลังมา หมด หมดนะคะ สี่แปดแปด มี นะคะ สี่แปดแปด ตรงฝาตรงนี้มันไม่มีคำว่า Newwest นะคะลูกค้าแต่ว่าของแท้นะ <laughs> แกะมาจากถุง Newwest นะคะอันนี้มาจากลงมาจากบริษัทนะส่งมาให้นะถลอกปอกเปิกนิดนึงนะคะดูขี้เหร่จังนะคะแต่ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อคาบูสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะมีนะคะคาบูสองห้าหนึ่งหนึ่ง Stable นะคะคาบูของสองห้าหนึ่งหนึ่งจะเป็นยี่ห้อ Stable นะคะลูกค้า ตัวที่ติดกับตัวเครื่องก็ Stable เสื้อสูบชุดลูกสูบเสื้อสูบ หกหกแปดแปด ไอ กำลังมานะคะลูกค้า สี่แปดแปด มีพร้อมส่งนะคะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เสื้อสูบข้างในถ้าติดตัวกับตัวเครื่องเขาสอง port อะไหล่ตัวที่เป็นอะไหล่ก็สอง port นะแต่ตัวที่เป็นอะไหล่ของ หกหกแปดแปด ไอ เป็น port เดียวนะคะลูกค้าเหมียวแจ้งไว้นิดนึงนะคะ และ ชุดลูกสูบเสื้อสูบของสองห้าหนึ่งหนึ่งมีนะคะเป็นสอง port เหมือนกับที่ติดกับตัวเครื่องเลยนะคะ เสื้อลูกแหวนนะคะ สองห้าหนึ่งหนึ่งเหมียวมีพวกนี้นิดนึงนะคะสเตอร์นะคะเพราะว่ามันจะใช้ ร่วมกันกับอะไรไม่ได้ก็เลย มีมาไว้ให้นิดๆหน่อยๆนะคะเอ่อข้อเหวี่ยง มือ เร่งหลังนะคะเดี๋ยวลงราคาไว้ให้หมดเลยนะคะเหมียวจำไม่ได้ นะคะเดี๋ยวลงไว้ให้ และจานไฟกำลังเข้ามานะคะสำหรับสองห้าหนึ่งหนึ่งนะนะคะ